สวัสดีครับนะครับ เราอยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับ ก็วันนี้นะครับถึงเวลาที่ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้ช้างนะครับ นี่นะครับ อยู่กับพลายดอยจอมพลังนะครับ นะครับ อ้าวฮึบลูกดีๆลูกฮึบ เออเก่งมากทางนู้นทางนู้นไม่ใช่มาทางนี้ <laughs> นะครับไปแล้วนะครับ ก็มีหน้าที่นะครับ ก็เป็นพ่อบ้านนะครับที่ดี อ่าขนหญ้านะครับ นี่ก็คืออ่าขนหญ้าไปให้พ่อไพรเอกชัยนะครับ ที่สระบุรี นะครับ นี่นะครับก็ตัดหญ้าไปวันนี้ก็ เป็นหญ้าที่ ศูนย์ช้างของเราได้ปลูกเองนะครับ ปลูกเพื่อจะสำรองไว้ช่วงที่หาซื้อหญ้าไม่ได้นะครับ ก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยช้างนี่แหละครับ ปุ๋ยขี้ช้างนะครับ เราก็ไม่ได้พ่นสารเคมีนะครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็เดี๋ยวอีกจะตัดอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ กับทีมงานสุดหล่อของเราพี่บัตรนะครับนี่ครับ อ่าสวัสดีครับนะครับ มาอีกแล้วนะครับ พลายดอยสุดหล่อนะครับ ของพ่อเอกชัยให้ได้รถกระบะหนึ่งนะ ที่เหลือก็เอาไปให้ เชือกอื่นๆบ้างฝากไปให้สงกรานต์บ้าง
โอ้โห โอ้ เขียวแจกเขียว
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย